ขับรถไปหาหมอ แล้วรถมันติดมาก ไปไหนก็ไม่ได้ไงคะ มันปวดมันชา ก็ร้องไห้อยู่ อาการเริ่มต้นของโรคนี้ก็คือจากการนั่งทำงานนานๆ ที่เคยนั่งทำงานบัญชีมาก่อนนะคะ เกิดการอักเสบบวม แล้วก็ลำบากในการใช้ชีวิตอะค่ะ ก็คือไม่สามารถที่จะนั่งปกติได้ทำงานปกติได้ ขับรถนานก็ไม่ได้ เวลาไปวิ่งออกกำลังกายอะตรงข้อเท้าอะจะบวมทุกครั้ง แต่ไม่คิดว่ามันเกิดจากโรคนี้
My situation was um, a combination of deep vein thrombosis when I was an, an athlete a few years ago. I'm fifty now. When I was eighteen or so, I had a ski accident, and that led to uh, an operation, and that operation actually place led to a deep vein thrombosis, unfortunately. And I've been living with it ever since. Since I have arrived in Thailand sixteen years ago, the sock became more and more cumbersome because of the, the warmer climate here, the humidity, and it's not nice to wear a scratchy sock all the time. So for example, I get up in the morning, and if I don't put the sock on first thing in the morning, I would feel the leg swelling up. Or just sitting from working on the computer, getting up, I could really feel the blood rushing into my leg and the leg expanding down by the ankle.
หลอดเลือดดำขอดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของโรคหลอดเลือดดำบกพร่องครับก็คือเป็นการที่เลือดเนี่ยเวลามันไหลขึ้นเนี่ยมันไหลกลับไม่สะดวกทำให้มีส่วนหนึ่งของเลือดคั่งอยู่ที่บริเวณข้อเท้าแล้วก็บริเวณขาทำให้มีการตึงปวดแน่นเป็นเส้นเลือดขอดแล้วก็ในระยะที่ยาวก็จะมีการอักเสบของผิวหนังเรื้อรังและกลายเป็นแผลได้ครับ ในผู้ป่วยทั้งสองรายก็จะแสดงระยะที่แตกต่างกันของตัวโรคครับมีการคั่งของหลอดเลือดเหมือนกันครับจุดที่คั่งมากก็จะเป็นข้อเท้าทั้งคู่เพียงแต่ว่าในระยะแรกของคุณผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นการคั่งแค่ทำให้เกิดขาบวมตึงขาหนักขาเฉยๆแต่ของคุณผู้ชายเนี่ยจะเป็นระยะเวลาที่นานกว่ามีการคั่งนานจนกระทั่งผิวเกิดการอักเสบเปลี่ยนสภาพลงเสื่อมลงแล้วก็กลายเป็นแผลจะเป็นระยะที่ท้ายกว่าแล้วก็เป็นระยะที่รบกวนต่อคุณภาพชีวิตได้มากกว่าครับ หลักการรักษาคล้ายกันครับแล้วก็วิธีการรักษาในสองรายนี้ก็แทบจะเหมือนกันเลยก็คือเราอัลตราซาวด์ดูว่าเลือดไหลย้อนมาจากตรงไหนเราก็ไปอุดตรงนั้นไม่ให้เลือดไหลย้อนลงมาด้วยวิธีการรักษาผ่านทางสายสวนแล้วก็ร่วมกับการผ่าตัดในบางตำแหน่งซึ่งทั้งคู่เนี่ยเป็นการรักษาแผลเล็กทั้งคู่การฟื้นตัวไม่นานแทบจะมาเป็นผู้ป่วยนอกได้เลยคือผ่าแล้วก็กลับบ้านได้เลยของคุณผู้ชายก็นอนโรงพยาบาลนานกว่านั้นหน่อยสักวันถึงสองวัน
After an operation to have relocation of pain, it, the blockage went a little bit up here, but after five or six days, I would say, and uh, the pain is <laughs> completely gone. <laughs> Sorry. Yeah, it really changed. You can see the swelling is down even, even when I don't wear this, the silly socks first thing in the morning, I can walk around for an hour or two. It's amazing.
ก็อยากให้ทุกคนหันกลับมาดูแลนิดนึง เป็นอะไรนิดหน่อยก็อยากจะให้มาพบคุณหมอดีกว่าค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มมีอาการเยอะขึ้น มีขาบวม มีตะคริว มียิบๆตรงข้อเท้า มีปวดแสบปวดร้อน มีชาขา ก็ควรต้องมาพบแพทย์ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนรุนแรงที่ซ่อนได้อยู่เหมือนกันครับ ไม่ใช่แค่หลอดเลือดเสื่อมสภาพอย่างเดียว ตัวโรคของมันเองจะเกิดอะไรได้บ้าง เรารักษายังไงได้บ้าง ส่วนหนึ่งคือช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตแล้วก็ลดภาวะแทรกซ้อนครับ